นี่ก็ยังบ่แน่ แต่ว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจ สำคัญที่สุดคือความเข้าใจ
ใจ
คุยกันก่อนนะ
เข้าใจคุยกันเข้าใจกันให้เกียรติกัน
ความเข้าใจคือแบบคุย แม่น
มันจึงอยู่กันได้
แม่น ความเข้าใจ แล้วก็ต่างคนต่างให้เกียรติกัน เวลาไปไสมาไสนำกันก็ต่างคนให้เกียรติกัน บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบ คือจั่งบ่แม่นไปนำกันอยู่นี่นะ เห็นผู้สาวหั้นนะ เว้าความจริงแบบที่ผ่านมาหั้นนะ เห็นผู้สาวนี่ก็ไปขอเฟซขอเบอร์นะ ทั้งที่เราก็ไปนำกันอยู่ในรถหั้นนะ
โดยโดย
ก็เคยมีบ่น้องแบบนั้นน่ะ
เคยผ่านมาแบบผัวน้องนะ
มีประสบการณ์มาก่อนแล้ว
แม่น ไปนำกันนี่นะ แบบว่า ไปนำกันแล้วแบบเห็นผู้สาวนี่นะ ขอเบอร์ขอเฟซ
เลย
แม่น ลงความหวังเพิ่นน่ะ เป็นคนหนึ่งมาบ่มักให้ความหวังไผนะ
อันนี้แบบว่าในกรณีที่ว่าแบบว่า การที่ว่าโทรมาโอ้มาลมนี่ ลมได้เนาะ